วัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง Bewkung นะ วันนี้จะมาลองสอนโหลด Point Blank Beta นะ เซิร์ฟนี้กันเลยนะ เซิร์ฟนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการโหลดนะผม ให้ทุกคนกดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้คลิปก่อนได้เลย ไปหาดูเอา จะมาสอนวิธีการลงเกม ลงได้เลย ปิดไวรัสด้วยนะ ถ้าจะลงเกม อันนี้เราก็เข้าหน้าหลักของ PB Beta แล้วใช่ไหม เราก็กดดาวน์โหลดครับผม ลิงก์โหลด ก็คือนี่ ลิงก์โหลดใช่ไหมนี่ ลิงก์โหลด มาอัปเดตเกมใหม่ได้ทุกเรื่อยๆ เหมือนที่ผมรีวิวเล่นกันไปครับผม ก่อนนี้เราก็มากดอันนี้เลย กดอันนี้เสร็จแล้วกดตามผมเลยคลิปนี้ นี่ ก็มานี่แหละว่ามันก็มีอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราหาวิธีลงเกมครับผม ไหนว่านี่นี่เหรอมั้ง ลิงก์ก็จะประมาณนี้เลยประมาณสี่สิบสองจิกนะ ก็เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมรอมันเต็มครับผมสี่สิบสอง สี่สิบสอง สี่จุดสองกิกนี่แหละอะไรก็ว่าไป เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม นี่ก็ออกจากเว็บได้เลย อันนี้ก็มีไฟล์ครับผม สมมุติมันเข้ามาในไฟล์เราใช่ไหม การดาวน์โหลด นี่มันก็จะมีซิปแบบนี้ให้แยกกันเลย วินใช้ใช้ Windows อะไรก็โหลดได้หมดเลย นะครับผม ก็แตกไฟล์แล้วก็ลงเกมแล้วก็วางทับ ถ้ามีตัวเกมเดียวก็ลงได้เลยถ้ามีสองตัวเกมสองเซิร์ฟก็แยกกัน ก็กดอย่างนี้ แล้วรอมันโหลดแค่นั้นก็เสร็จเป็นอันเสร็จครับผม ก็จะให้สมัคร ไอ ดี ครับผม ก็จะเป็นการสมัคร ไอ ดี นี่นะ เราก็กดเข้าเว็บเดิมนี่แหละ เว็บเดิมใช่ไหม สร้าง ไอ ดี ครับผม ล็อกอินด้วย Facebook ก็ได้นี่ ออกจากระบบเนี่ยสร้าง ไอ ดี มันจะมีปุ่มอยู่สมัคร ไอ ดี ก็ได้นี่ สมัคร ไอ ดี มีทุกแบบเลย เข้าเว็บนี้เลยสมัคร ไอ ดี ได้เลย สมัครได้เลย ถ้าสมัครแล้วก็ใส่เข้าไปเลยรหัส ก็ขอแบบไม่ใส่ให้ดูดีกว่าครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะ ก็วิธีสอนคร่าวๆก็ประมาณนี้เลย ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็บอกได้ครับผม